เดี๋ยวเรามาประมวลการเดินทางในห้วงวันท้ายการเดินทางกลับภูมิลำเนาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนนะครับ ไปเริ่มกันที่จังหวัดนครสวรรค์ทางด้านของรองผบตรครับมีการออกตรวจการจราจรนะครับในช่วงเทศกาลการเดินทางกลับภูมิลำเนาในปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ครับ พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพร้อมด้วยพลตำรวจโทประจวบวงสุขผู้ช่วยผบตรและพลตำรวจตรีเอกราชลิ้มสังกาศผู้บัญชาการตำรวจทางหลวงนะครับได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมบริเวณจุดเปิดช่องทางการพิเศษถนนพหลโยธินครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งกิโลเมตรที่ สามสองเก้า และจุดบริการประชาชนครับหน้าสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน แปด นครสวรรค์ตำบลนครสวรรค์ออกอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ก็เส้นทางตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางหลักนะครับพหลโยธินถ้าท่านผู้ชมนึกไม่ออกก็เส้นทางค่ายจิรประวัตินะครับก่อนเข้าตัวเมืองบริเวณสะพานเดชาติวงศ์แล้วก็ก่อนจะเลี่ยงไปทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองสองนั่นเองแหละครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ จากการตรวจสภาพการจราจรทางอากาศนะคะเส้นทางหลักก็พบว่ายานพาหนะส่วนใหญ่เนี่ยเดินทางเข้าสู่กรุงเทพมหานครนะคะแล้วก็มีความหนาแน่นสูงค่ะเคลื่อนตัวสลับหยุดนิ่งได้ก็เลยมีข้อสั่งการให้ทุกสถานีในเส้นทางเนี่ยดำเนินการดังนี้นะคะหนึ่งก็คือบูรณาการกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนในการอำนวยความสะดวกจราจรให้กับประชาชนตามเส้นทางต่างๆนะคะให้ทุกหน่วยงานเนี่ยจัดกำลังดูแลบริเวณสถานีบริการปั๊มน้ำมันร้านอาหารและจุดตัดถนนแล้วก็แยกต่างๆนะคะขอความร่วมมือค่ะให้มีอาสาจราจรมาช่วยปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ติดตั้งกลุ่มไลน์ติดต่อประสานงานระหว่างหน่วยงานของพื้นที่รอยต่อจังหวัดนะคะสองเนี่ยให้มีความพร้อมในจุดบริการประชาชนเพื่อป้องกันเหตุหรือบริการประชาชนได้รวดเร็วพร้อมทั้งจัดเตรียมหรือประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกรณีมีเหตุฉุกเฉินเช่นรถยกรถกู้ภัยหรือว่ารถฉุกเฉินทางการแพทย์นะคะแล้วก็สามเนี่ยให้แบ่งมอบพื้นที่ให้กับผู้บังคับบัญชาการทุกระดับชั้นออกตรวจจุดกวดขันวินัยจราจรจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ให้เป็นไปตามมาตรฐานของตำรวจนะคะรวมถึงจุดที่มีการจราจรหนาแน่นนั่นเองค่ะ
อ่ะมีอีกหลายจุดหลายประเด็นครับที่ต้องตามติดก็คือชุดเคลื่อนที่เร็วเป็นของจิตอาสาบ้างอย่างภาพที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับก็มีการช่วยเหลือในห้วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุบ้างรถของผู้สัญจรไปมาเนี่ยเกิดเสียนะก็จะมีการช่วยเหลือได้ทันท่วงทีและสุดท้ายเลยนะครับในช่วงนี้การเดินทางอยู่ภายใต้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในประเทศอยู่ทั้งสายพันธุ์เดลต้าและโอมิครอนก็มีการเฝ้าระวังเช่นเดียวกันอย่างเช่น Universal Prevention นะครับมาตรการ โควิด Free Setting การสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาก็มีการเน้นย้ำให้กับพี่น้องประชาชนครับว่าการเดินทางในคราวนี้เองต้องเข้าใจว่า เราใช้การปฏิสัมพันธ์เยอะนะฮะแล้วก็มีเรื่องของการเดินทางค่อนข้างจะมากดังนั้นเนี่ยการป้องกันการแพร่ระบาดก็เป็นสิ่งสำคัญลองไปฟังเสียงของทางด้านของรองผบตรครับ
ครับวันนี้ก็ เห็นเห็นจากสภาพการจราจรบนฮอก็ดีหรือได้เห็นทาง ตัว เปิดช่องทางพิเศษก็ทราบว่า ในเขตของทางภาคเหนือนะครับ มีการประชาชนเดินทางมาตั้งแต่วันที่หนึ่งแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงวันที่สองนะครับวันที่สามนะครับซึ่งคาดว่า วันที่สองกับสามนี่จะใกล้เคียงกันแต่วันที่สองอาจจะมากกว่านิดหน่อยนะครับซึ่งแสดงว่า ประชาชนได้เลี่ยงการเดินทางในวันที่สามมาวันที่สองนะครับแต่วันนี้ก็ถือว่า ยังปริมาณรถยังหนาแน่นอยู่นะครับคาดว่าเย็นนี้ก็จะเป็นช่วงพีคอีกช่วงหนึ่งนะครับ ก็ฝากว่าวันนี้เป็นวันที่น่าจะเดินทางกลับมากที่สุดวันสุดท้ายก็ขอให้ ถ้าเกิดว่าเหนื่อยก็ขอให้แวะพักนะครับแล้วก็อย่าฝืนนะครับแล้วก็ ขับรถอย่างมีสตินะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องมาตรการป้องกันโรคนะครับสวมแมสใช้ เจลแอลกอฮอล์ทุกครั้งที่ท่าน ใช้ของสิ่งของปะปนคนอื่นนะครับก็ขอให้รักษา มาตรฐานนะครับในการมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ
อ่ะนั่นคือแนวทางการเดินทางนะครับทั้งไปและกลับคราวช่วงวันที่
ค่ะ
หนึ่งถึงสอง เองผมก็มีโอกาสได้ไปรายงานข่าวของการจราจร
ค่ะ
ประชาชนเข้าใจดีครับคุณณัฐมนต์ท่านผู้ชมครับในเรื่องของการเดินทางในคราวนี้เองเพราะว่าจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยจะไปติดมากอยู่บริเวณแยกเดชาติวงศ์หน้าวีสแคืวร์
ค่ะ อ มตรงสะพานเดชาติวงศ์ค่ะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเองเนี่ยก็จะเลือกใช้ทางเลี่ยงเมืองหนึ่งสองสองนะฮะก็จะโผล่ไปที่กำแพงเพชรได้โผล่ไปที่ตากได้นั่นก็เป็นอีกเส้นทางเลือกหนึ่งนะครับในการใช้ในคราวนักขัตฤกษ์คราวต่อไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ